สวัสดีครับ ช่อง Assawintime นะครับ ตามคำเรียกร้องครับ วันนี้มาเล่นนาตาย่าครับผม นาตาย่าเป็นคลิปเกมสวยๆนะครับ ไม่ใช่คลิปไฮไลท์ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปไฮไลท์ผมขอเวลาทำสักครู่นะครับ เป็นไฮไลท์ล่าสุด ที่จะแบบรวมๆสวยๆนะ อันนี้เป็นคลิปเต็มเกมเกมหนึ่งเลยนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ดูวิธีการเดินเกมนะครับ เผื่อว่าได้เอาไปเล่น เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนาตาย่านะครับ เอาไปเล่นในเกมต่างๆได้ครับผม อันนี้เป็นเต็มเกมเลยนะครับ ว่าผมเดินไปไหนยังไง ตามสไตล์นะครับ เริ่มเกมก็เริ่มจากเลนกลางครับผม มาเคลียร์ creep เอาให้ได้เวลสองนะครับ แล้วก็ถ้าเขายังอยู่แล้วก็เล่นกับเขาไปด้วยก็ได้ครับ ผมว่า patch ใหม่อ่ะ การที่เราไปเดิน gank บ่อยเกินอ่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ mage จำเป็นจะต้องมีเงินหน่อยนะ และอีกอย่างหนึ่งป่ามาตัดเลนกลางเราไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเราเห็นแบบมันสงบนิ่งอะไรเงี้ยครับ เราบางทีไม่จำเป็นต้องเดินก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ไม่ดีมีลางสังหรณ์อะไรเงี้ยครับ ให้เดินไปให้ถูกที่ถูกเวลาถูกจุดนะครับผม เนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามก็มาเล่นเลนกลางเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้เทนทำดีมากเลยนะ ไถมาแบบโอ้โหสวยมาก flicker ไถ พอได้แล้วอย่างเงี้ยครับ รู้เวลาว่าป่าเขามาตอนไหนยังไงเนาะ เราก็เล่นต่อได้เลยครับ บางทีการเวทเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าจำนวนเขาน้อยอย่างเงี้ยครับ คุ้มนะครับ ได้ทั้งแดงได้ทั้ง buff ถ้ามีตัวที่ตายไปแล้วนะครับ คิดว่าเขากลับมาเติมเพื่อนไม่ทันอย่างเงี้ย เราเล่นเวทได้ แต่ไม่แนะนำให้เวทนะครับ patch ปัจจุบัน บางทีไปเวทเขาเงี้ยครับ ตายเอง สามสี่ ตัวไม่คุ้มนะ ได้แค่ buff ตัวเดียว ค่อยๆเก็บเงินไปดีกว่าครับ ก็ อืม คลิปล่าสุดที่ผมเล่นนะ เดี๋ยวผมจะบอกรูนนะครับ รูนผมยังใช้แบบเดิมนะครับ นาตาย่า ผมใช้เป็นตัว Desolate นะ แล้วก็ Play อันสุดท้ายก็เป็น Secret ครับ อันนี้คือรูนนะครับผม อุ้ยน้ำแข็ง เนี่ยครับ น้ำแข็งต้องเอาเกาะออกก่อนนะครับ พอเกาะออกแล้วก็ธรรมดาครับ บาง บางเฉียบเลย เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือเอาเกาะออกนะครับ ไม่ว่าจะยิงอันติไปปลดอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ อันนี้เดต้าเขากดอันตินะครับผม เราก็เลยต้องหยุด แต่ปกติถ้าผมเล่นสกิลอันติเมตนะครับ ผมจะกดทิ้งแล้วก็เอาเกาะแค่นั้นเนาะ ถ้ามีท่าหนึ่งท่าสองผมจะใช้ท่าหนึ่งท่าสองเป็นหลักนะครับ อันนี้คือเกาะน้ำแข็งหลุดแล้วนะครับ เผื่อเวลาเพื่อนจะเล่นจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ขึ้นไปยัดหน้าเลยครับ จังหวะนี้ สกิลมันจะ cooldown ถ้าโดนหลายๆดอกนะอย่างเงี้ย แต่ผมกด ulti ไม่ทันน่ะ ถ้ากดทันผมจะไม่โดนน้ำแข็งนะครับ จังหวะเมื่อกี้ <laughs> ช้าไปหน่อยโดนฟีดก่อน ไอตัวพลังแฝงผมก็ยังแบบเดิมนะครับ ไม่ โอ้โห วิธีเคลียร์ creep เนี่ย เห็นไหมครับ วืบหายหมดเลย พลังแฝงผมใช้แบบเดิมนะครับ ที่บอกว่าก็คือสีเหลือง Regen Mana เจาะเกราะ แล้วก็ โห นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉีดเรียบร้อยครับ Regen Mana นะครับ เจาะเกราะอันสุดท้ายจะเป็นโล่ โล่ที่ติดเวทแวมไพร์ครับ ได้ ได้เกราะ ส่วนอีกอันนึงเป็นสีเขียวครับ เป็นรองเท้าเดินบนพื้นน้ำ แล้วก็เป็นรูปเครื่องหมายบวกครับ ที่ทำให้เลือด Regen แรงขึ้นนะครับ ส่วนไอเทมเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เกมกำลังบวกมันๆครับ เดปต้ากด ulti แล้วนะ แต่เราไม่สนนะครับ ulti เขาหมดเรียบร้อยครับ ฉีดไปสแปมไปเรียบร้อย สวยงามครับทีม เทน roam ดีด้วยนะครับเกมนี้ mage เนี่ยกับ carry ส่วนใหญ่จะขึ้นกับ roam นะ ถ้า roam ทำให้ดีเนี่ยโหดู flicker เข้าป้อมไปเอาครับ สุดๆ เขาเห็นว่าเขามี passive นะครับ เขาเลยเล่นได้ โอ้ปิดให้ด้วย โอ้โห สวยจริงๆ มี damage ปิดให้เราด้วยนะ เทน ไอ้ที่เขาสับ ulti เป็น True Damage นะ เทนเป็น roam ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าใครเล่นช่ำๆเนี่ย ซี ซี เทนน่าเกลียดมากเลยนะ ไถมาลองคิดดูนะครับ หนึ่งวิ สองวิ ตีไป สองวิอ่ะเป็น stun ที่นานมากๆเลยนะครับ แค่มันเปลี่ยน position ถ้าเขาสามารถไถให้มันกลับมาหาเราได้นี่จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย สองวิ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาจะขยับได้แป๊บหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเทนมันจะท่าสอง stun ได้อีกทีนึงอ่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบนานจัดๆ โอ้โห สวยครับ ไล่คิวยาวๆเลยนะครับ เนี่ยถ้า roam เล่นดีอย่างเงี้ยครับ เกมจะเล่นง่ายมากเลย ส่วนไอเทมที่ผมจะพูดถึงนะครับ ชิ้นแรกเลยเป็นรองเท้าลด cooldown เป็นล่าสุดนะที่ผมเอามาเล่นอ่ะ อันที่สองก็เป็น เบอร์เลตอโกนี่นะครับ ส่วนชิ้นที่สามจะเป็นไอตัวเรือเบสซิ่งที่ใช้ดูดเลือดเวทแวมไพร์ครับ อันนี้คือสามชิ้นแรกนะครับผม โอ้จังหวะนี้นัวมากครับ กลางดงครับ เห็นไหมครับ ว่าเลือดเราเด้ง ไม่งั้นยืนไม่อยู่แล้วนะครับ จังหวะเมื่อกี้ เลือดเด้งน่าเกลียดมาก นี่ยังไม่ได้เรือเบสซิ่งเลยนะครับ skill หนึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ สแปมโหมาอีกแล้ว สองหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งไม่สนแล้วครับ หนึ่งศาสตร์อย่างเดียวครับ เลือดเต็มเต็มไปครับ เดี๋ยวเขาหมด <laughs> พยายามผมเล่นไปของนำนะครับ เลยไปอ่อยๆให้เขาตามมา เราจะได้สาด skill โดนนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันจะโดนง่ายนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆมันโอกาสพลาดมันสูง แต่ว่าสายที่ผมเล่นเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอะ มันค่อนข้างบางนะครับ ถ้าเกมไม่นำเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือถ้าเกมตามเนี่ยครับ มันจะบางมากเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเข้าไปอย่างเงี้ยหายแน่นอนนะครับ ยิ่งจะหายเลยครับ damage เวท เทนนี่สุดๆเลยนะครับเกมนี้ ต้องยกให้เทนเลยครับ เล่นดีมากเนี่ยครับ เขาเดินตามมาเนี่ยโดน skill สาดอย่างเงี้ยครับ ถ้าล่อให้เขาเดินตามเรามาได้นะ สาดได้รัวๆเลยนะครับ ไอเทมเมื่อกี้ผมพูดไปแค่สามชิ้นเนาะ ชิ้นที่สี่ที่ผมออกเนี่ยจะเป็นมงกุฎนะครับ เริ่ม damage สะดุดเลือดแรงๆสวนเลยนะครับ ชิ้นที่ห้าก็จะเป็นตัวหนังสือ เอ้ยไม่ใช่ โทษทีครับ เกมนี้ผมไม่ได้ออกไอตัว เขาเรียกอะไรอะ ผมวิจัยไอเทมเยอะนะเลยสับสนนิดนึงนะครับ ชิ้นที่สี่ที่ล่าสุดที่ผมออกคิดว่าดีนะครับ คือตัวแข็ง ต่อไปเป็นชิ้นที่ห้าเป็นมงกุฎ และชิ้นที่หกเป็นหนังสือเขียวครับผม อันนี้คือที่ดีที่สุดนะครับที่เล่นมาปัจจุบัน ไม่ใช่ที่ดีที่สุดสิ ที่ที่ชอบที่สุดแล้วกันครับ แต่มันก็มีการเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตามสถานการณ์ เพราะว่าไอเทมเซตเนี่ยมันไม่มีตัดเลือดครับ หลังๆผมไม่ค่อยถูกจริตกับจัดตัดเลือดเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมไปกับเจโมบางทีใน rank เนี่ยผมขอเจโมออกให้แทนนะครับ ให้โลมออกแทน โลมมิ่งออกนะครับ สาดไปรัวๆเลยนะครับ ถ้าได้ยืนแถวหลังเนี่ย แท้งดีๆ Natalya เล่นง่าย ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าแท้งไม่ดีนะ โอ้โห บอกเลยว่าเละครับ เกมนี้ยังไม่โดนสักคิวเลยนะครับ ตอนนี้ ยิ่งเกมนำเนี่ย โอ้โห ยิ่งมันเลยนะครับ มัน skill แบบ ปุ้ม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 อะครับ รอจังหวะที่เขาแบบจะเดินหนีเป็นเส้นตรงอะครับ skill แบบรัวๆเลยนะ cooldown ไม่มีอะ เรียกได้ว่าแบบเหมือนเปิดโหมดโกงเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่จริงๆผมว่าผมชอบ skin อีก skin หนึ่งนะ แต่ผมไม่มีตอนนั้นเหมือนไม่ได้เติมเวเลอร์ครับ ไอ้ skin ที่มันเป็นชุดเหมือน
I once had more suitors than
ไม่แน่ใจว่าใช่ญี่ปุ่นหรือเปล่าที่เป็นสีขาวอะครับ ท่าสองดูเหมือนมันเนียนดีมันปล่อยกระรอกกระรอกตัวเล็กๆกิ้งไปครับ พอกระรอกชนปุ๊บมันก็แตกเป็นบอล เราจะมองมองลำบากนะ เดี๋ยวผมลองหาโอกาสไม่รู้มันจะมีกิจกรรมอะไรไหม ถ้ามีเดี๋ยวลองเผื่อจะได้นะครับผม ถ้าราคามันไม่เวอร์วังนะครับ โอ้โห สาดสาดสาดไปครับ กี่ทีแล้วครับเนี่ย ไม่มีอันติ อ้าว ได้อลิสอีกครับ โอ้โห สาดต่อครับ สาดต่อครับ ไม่เหลือครับ จังหวะนี้ สาดเกลี้ยงเลยครับ ช่วงชุลมุน ชุลมุน ชุลมุน พูดผิดเรื่อยเลยวันนี้ สงสัยจะกินชาเข้าไปครับ ลิ้นเริ่มแข็งครับ เรียบร้อยสาดไปหนึ่งที โอ้ ไม่โดนนะครับ พอไม่โดนปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้ใช้ละ ทีนี้ก็ต้องรอ skill ครับ ใช้ ulti รอระหว่างที่ cooldown มานะครับ สาดเล่นไปได้ อืม โดนน้องอลิสไล่นะครับ จังหวะนี้ อือหือ อลิสสุดห้าว โอ้ย โดนยาวครับ เนี่ยครับ กัน ซี ซี ครับ ulti เนี่ยสาดไปเลย เต็มไป เต็มไปเนี่ยครับ สาดไปอีก สาดไปอีก สาดไปอีกนะครับ <laughs> สาดไปอีกนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ห้าตัว จังหวะขึ้นบ้าน เรียบร้อยครับ ใช้ skill โซนไปได้นะครับ ถ้ามี creep ก็เคลียร์ได้เร็วมากเลยตัวนี้ skill มันเหมือนเป็นเส้นตรงนะครับ นาตาย่า ข้อเสียของเขานะครับ เราต้องใช้เทคนิคนิดนึงเนาะ แต่ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีตัวแท้งมายืนค้ำให้เราได้สแปมลด cooldown ก็ดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เกมนี้ clean shot จริงๆครับ ไม่ตายเลย ได้ไปที่ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับ